สวัสดีค่ะ มาฟังข่าวดารากันค่ะ โฉมหน้าเพื่อนดาราที่หิ้วบิกินี่ปล่องเรือเที่ยวทะเลกับ ลิซ่าBLACKPINK บินกลับประเทศไทยอีกครั้งและใช้เวลาอยู่กับครอบครัวให้มากขึ้น สำหรับซุปตาสาวลิซ่าลลิสามโนบาลหรือลิซ่าBLACKPINK หลังจากบ้านไกลไปทำตามความฝันเป็นศิลปินโด่งดังไปถึงระดับโลก ทำงานหนักแทบไม่มีเวลาพักผ่อน ช่วงนี้ก็จะได้เห็นสาวลิซ่าอยู่ประเทศไทยมากขึ้น ก่อนหน้านี้มีภาพที่เธอพร้อมด้วยคุณแม่และแก๊งเพื่อนคนสนิทไปเที่ยวพักผ่อนล่องเรือที่ทะเล พร้อมหย่อนภาพสุดแซ่บในชุดว่ายน้ำตัวจิ๋ว และแน่นอนว่าทริปนี้ก็มีเพื่อนสนิทที่เป็นคนดังคนบันเทิงไปด้วยถึงสองคนนั่นก็คือนางเอกเดียน่าฟลีโปและเชอรีนณัฐจารีหรเวชกุลนั่นเอง โดยล่าสุดสาวเดียน่าได้อวดภาพชุดว่ายน้ำคู่กับลิซ่า โชว์แผ่นหลังขาวเนียบพร้อมแคปชั่นว่า Through Her Eye